สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมคือเก่าครับจารย์หอม Channel วันนี้มีเมนูนำเสนอครับ ไก่เหนียวต้มซั่วครับพี่น้องวันนี้ ได้ข่าตะไคร้มาเครื่องครบเรียบร้อยครับ ลงมือเฮ็ดกันเลยวันนี้ ซอยข่าตะไคร้ใส่ครับ ดับคาวจักหน่อยครับพี่น้อง เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับแบบสไตล์จารณ์หอม บ่ต้องมีพิธีรีตองหลาย ตามด้วยใบมะกรูดครับ ตามด้วยข่า ครับพี่น้องเอาแล้วใส่หม้อนะครับวันนี้ ใส่ข่าตะไคร้ลงไปครับ มือสั่นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เอาข่าตะไคร้ลงไป เพิ่มความหอมครับ
ขนมปอดมันเห็น เพื่อที่เขาจะเป็นเบาหวาน
ใส่ไก่ลงไปครับ ใส่ลงไปโอ้น้ำเต็มหม้อพี่น้อง เติมรสดีหน่อยนึงครับ เพิ่มความนัว
โอ้ย
มันแคนไปลวงรส บ่ได้หยิบช้อนมา เฮ็ดง่ายๆกินง่ายครับ ใส่ลงไป เพิ่มความนัวครับ ปิดฝารอครับรอเปื่อยๆค่อยเอามาฉีกทีเดียวเลย ต้มไปเรื่อยๆครับ นี่มันไก่เหนียวครับมันอาจจะเปื่อยสาหน่อยหนึ่งต้องเคี่ยวนานๆนะ
เด้อพี่น้อง แม่งพี่ อยู่ห้อง ยังได้กินเบิดแล้ว
ต้มไปเรื่อยๆครับ
กินเบิดแล้ว
มีไก่เหนียวก็เลยใส่เวลาหน่อยหนึง
กำลังกินเนี่ยกำลังต้มซั่วไก่อยู่นี่กำลังซื้อเหล้ามากลมหนึงเนี่ย เนี่ยกับพญาหอมนี่สองคนเนี่ย
เบนบ่
ยังก็มีส่งมาแผนมาหาดูแท้มาใหญ่หัวตัวใหญ่แหลมอีกเด้ มันใหญ่ เกิดเป็นกูนี่ใหญ่หัวเดือนละ3เที่ยวไป
ใส่ข้าวแรงพอดีครับวันนี้ สิมีเวลาถ่ายคลิปแต่วันหยุดครับวันธรรมดากะเฮ็ดงาน
อืม
ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มันเปื่อยซ่าเป็นไก่เหนียว น้ำยังไม่ทันยุบอยู่ กลับด้านครับอันนี้ มันบ่เปื่อยง่ายครับ ไก่มันเหนียว อยากกินแซ่บๆต้องใจเย็นๆครับ ตามสไตล์จารณ์หอม ช่วงที่รอไก่เปื่อยกับมาหั่นผักกาดครับพี่น้องจะมี หอมใบเลื่อยครับหอมใบเลื่อยหอมผักชี ต้นหอม
กิน
เห็นไหมก็ใส่อะไรอยู่
เน้นที่สุดครับพี่น้อง
กินเอา
คือใบผักแพรวบ้านเฮา
ไม่ได้ งั้น
ฮะ
อันนี้มันสิออกเผ็ดๆหอมๆหน่อยหนึง
ตกกะ เฮ้ยแต่กันลินแล้ว
ไปไหนคลองหลวงอีกเหรอไปทำไมคลองหลวง
วิ่งไปถึงสระบุรี วิ่งสี่นิคม
เหรอวันนี้นะ
เหมราช โรจนะ ไฮเทคนวนคร
นี่ครับรวมทุกอย่างล่ะ
ถ่ายรูปแล้วจะหอม
ต้มไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนมืดแล้วครับไก่ยังบ่เปื่อยอยู่ เป็นไก่เหนียวครับ ครับต้มจนเปื่อยครับพี่น้องจนมืดได้ปะนี่ครับ
อืม
รอฉีกอย่างเดียว มืดแล้วนึงเด้อ
อืม
เห็ดกินที่เป็นจะถอดคำมับจังวะ
อืม
อยากกินของเสียบต้องใจเย็นๆครับ ไปรอฉีกอย่างเดียว
อืม
รอเย็นแล้วฉีกอย่างเดียวครับ ครับหลังจากต้มเปื่อยแล้วครับพี่น้อง ต่อไปเป็นรายการฉีกครับฉีกเอาเนื้อมาต้มซั่ว หอนไร้ได้ป่ะเนี่ย ขออนุญาตใส่มือนะครับเพราะว่าเฮ็ดกันเองบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดกินง่ายๆครับ วันยังหอนอยู่เลย เปื่อยดีขนาดครับ แต่มันใส่เวลาหน่อยนึง จนมืดจนค่ำเพื่อสิได้กิน มักชิ้นใหญ่ก็ใส่ชิ้นใหญ่ครับมักน้อยก็ใส่น้อย
บ่แล้วง่ายแล้ว
ครับพี่น้องหลังจากฉีกแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ต้มซั่วไก่เหนียวใส่ผักแพรว ไปมานี่
เชิญชมตอนต่อไป
ครับนี่ก็เป็นน้ำซุปบ่ทันได้ปรุงครับรอเอาเนื้อไก่ลงครับ ทีไก่แล้วก็รอเนื้อไก่ลง รอปรุงอย่างเดียวครับ ครับ หลังจากน้ำซุปเรียบร้อยแล้วครับต่อมาคือใส่เนื้อไก่ครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อเพราะเฮ็ดกินเองครับ คนอยู่ง่ายกินง่าย ต้มซั่วไก่แบบบ้านเฮา ติดตามด้วยที่ขาดบ่ได้ครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา ตัวนี้จักหน่อยนึงครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ที่ขาดบ่ได้ ใส่ร้านเห็นหนวดเนาะ
อืม
ก็บ่
เออว่าแล้วแต่ ใส่พริก
ตามด้วยข้าวคั่วครับพี่น้อง
ใส่พริกใส่บักนาว
ตามด้วยพริกป่นครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยครับ
ใส่ไปโลดนะมันจะแซ่บ
ที่เขาก็ติด ขวด10 บาท ร้านนึงขวดจักบาท
สำคัญนะใส่
ตามด้วยมะนาวครับ ขอชิมด้วยพี่น้องมาเนี่ย ครับ ชิมเบิ่งคำใหญ่ โอ้แซ่บขนาดครับพี่น้องแซ่บครับ ตบท้ายด้วยผักที่หั่นไว้ครับพี่น้อง เอาลงไป
ไม่ใส่เบิดเลย
หอมใส่พริกเลย
อยู่รถแหละอยู่รถอยู่รถ
ครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตามันแบบนี้ครับ ต้มซั่วไก่ใส่ใบผักแพรว
ฮะ
เกี่ยวโค้ง นี่ตาดูนี่ตาดู ข้างหน้าของ
ครับพอที่แล้วหน้าตาแบบนี้ครับพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อครับวันนี้ ต้มซั่วไก่ใส่ใบผักแพรวครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้สักก่อนคลิปหน้ามีสิ่งดีๆผมสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
คนสาม